เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำตัวนี้กัน Wi-Fi Panorama Camera ตัวนี้ ซื้อมานานแล้วยังไม่มีโอกาสวันนี้ได้โอกาสแล้ว เดี๋ยวจะลองติดดู แต่ก่อนอื่นเราขอ test ก่อนก่อนขึ้นจะไปติดบนฝ้าเพดานเนาะ เขาก็จะมีคู่มือให้ มี แบบนี้ให้เราเลย ก็คือมีตัวนี้ให้เราด้วย แต่ว่าถ้าเรามีโป๊ไฟอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้ เราจะเอาออก แล้วเราก็จะตั้งให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเอาขึ้นไปติดบนฝ้าเพดาน เราก็ไปเอา โป๊โคมไฟที่บ้าน ที่ว่างๆอยู่ เอามาใส่ test ดูก่อน ใส่เข้าไปแล้ว เปิด มันยังนิ่งๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวดูคู่มือนะ ก็คือมัน เดี๋ยวลอง มันนิ่งอ่ะ มันจะตื่นไหม มันอยู่ในนี้อ่ะ เราก็ไม่รู้มันจะใช้ได้ไม่ได้นะ เดี๋ยว ให้มันอยู่ในนี้แป๊บหนึ่ง เราก็จะโหลดแอปก่อน อ่ะ มันมีแอปอยู่เห็นป่ะ นั่นน่ะชื่อแอป YCC 365 ลองกดหาก่อนนะ YCC เนี่ย365 ลองกดดูก่อน มีพัดด้วยไหมเนี่ย แล้วก็ติดตั้ง มันก็คือไอตัวเนี้ย เนี่ย YCC 365 เห็นไหม ข้างๆกล่องมันเขียน แต่มันไม่พัดว่ะเราไปกดพัด <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นก่อน แต่มันนิ่งไปเลย เมื่อกี้ เรา test แล้วนะว่าไอ้โป๊ไฟนี่มันใช้ได้นะ เดี๋ยวรอโหลดแอปแป๊บ ตอนนี้โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองเปิดก่อนนะ ปึ๊บ มันจะเจอไอ้ตัวนี้ไหม อ๋อ มันต้องทักทายกันก่อน เราไปโหลดแอปเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเข้าแอป เสร็จมันก็จะถามเมลใช่ไหม แล้วก็ใส่รหัส ห้ามแอบดู Register เสร็จแล้ว หน้ามันก็จะขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ มันบอกว่าอุปกรณ์เราออฟไลน์ เราลองกดดูก่อน มันก็อยู่นี่ <laughs> ฮัลโหล ออฟไลน์ยังไงอะเดี๋ยวปลุกมันยังไงอะ ขัดข้อง มันก็เปิดอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ memory ให้มันด้วยนะ นี่อ๋อตั้ง Wi-Fi ก่อนเดี๋ยวเราตั้ง Wi-Fi บ้านเราแป๊บ เมื่อกี้มันไม่ได้นะเราก็เลยกด reset แล้วตอนนี้มันก็ขยับใหญ่เลยเดี๋ยวเราต้องหาวิธีก่อน มันนิ่งไปแล้วเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่ให้มันเงยหน้าขึ้นนิดหนึ่งเพราะเราก็ไม่รู้ว่า ยังไงเนาะ
Please configure camera by AP hotspot or scanning code.
มันจะสแกนนิ่ง เดี๋ยวรอ แป๊บนึงแป๊บนึง หาวิธีสแกนให้มันก่อน อ่ะมันได้อย่างนี้ปุ๊บให้มันสแกน ให้มันร้องแล้วร้องปุ๊บก็กดตรงนี้ เดี๋ยวมันเชื่อมต่อกัน
Please wait for Wi-Fi connecting.
มันบอกให้รอโอเครอแป๊บตอนนี้ก็นี่ดู รอแป๊บหนึ่งนะ
Connected.
อ่ะ
Welcome to use Cloud Camera.
เพิ่มสำเร็จแล้ว มันให้ตั้งชื่อใช่ไหม เราตั้งชื่อห้องรับแขก แล้วก็อะไรอ่ะมันก็จะขึ้นหน้านี้มาแพ็กเกจพิเศษจ่ายตังอะไรเงี้ยเราก็ไม่เอาไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหม เมื่อกี้ใช่ไหมเราก็กดตรงห้องรับแขกของเรา มันก็จะมาตรงนี้อันนี้เปิดเครื่องใช่ป่ะ อันนี้ กดอย่างนี้เหรอ เปิดอยู่ เฮ้ย มาแล้ว เดี๋ยวปิดเสียงก่อน เอาปิดเสียงตรงนี้อ่ะกด <laughs> อันนี้ก็คือกดปิดเสียงเนาะ อ่ะ มันก็จะเงียบแล้วเห็นป่ะ เปิดเสียง มันก็จะได้ยินเสียงทุกอย่าง แล้วก็ ตรงนี้ ฮัลโหล เฮ้ยอนุญาตก่อน ฮัลโหล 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 อ่ะ แล้วกล้องมันจะมีเสียงด้วยโอเคมันได้อยู่เดี๋ยวเราจะขยับมันโอ้ปิดก่อน เราจะ บังคับ เดี๋ยวนะ เราจะบังคับมัน บังคับยังไงอ่ะ นี่หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วเห็นไหม อีหมุนแล้วเห็นเราแล้วอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กลับมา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 เอ้ย เอาไปนี่เอ้ยโอเค เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปติดข้างบน ในช่อง แล้วเราดูว่ามันจะใช้ได้ไหม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปติดตรงนี้นะ ตอนนี้เราก็ให้น้องขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอยู่บนนั้นแล้ว เห็นอะไรบ้างนะ เราก็จะดูจากมือถือของเรา นี่ ดูจากมือถือของเราได้เลย นี่เราก็จะขยับ นี่ แล้วก็ อันนี้มันด้านไหน อันนี้อีกด้านหนึ่ง นี่ก็จะเห็น อันนี้คือหน้าบ้านของเรา เอาลงมาก่อน เยอะไป เห็นโป๊ะ ก็คือน้องจะอยู่ในนั้นโผล่หัวมานิดหน่อย นี่ก็จะเห็นหน้าบ้าน แล้วก็ทางขึ้นบ้าน เราสามารถที่จะหมุนดู นี่คือเราเห็นไหม เรากำลังอัดอยู่ <laughs> เดี๋ยวก็เห็นรอบบ้าน นี่ จะเห็นได้ว่าเลนเป็นรอยมือ เดี๋ยวเราต้องเอาออก นี่คือครัวเรา นี่ คือบันไดที่เราเมื่อกี้ โอเค ชัดแจ่มมาก อ่ะ ยังได้ยินเสียงไหมเนี่ยถ้าเราตะโกนก็อย่างเงี้ย ได้ยินเราไหม ได้ยินเราไหม เสียงที่มันออกมาจากกล้องใช้ได้เลย อ่ะเราก็ปิดก่อน เดี๋ยวมันจะดังเกิน โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ปรับ เอาเฮ้ยมันไปไหนเนี่ย คือมัน360องศาเราสามารถที่จะดูอะไรก็ได้นะ อ๋อมันเกินไปแล้ว เดี๋ยว มันไม่หมุนแล้วไปไหนวะ มันบอกหมุนเยอะแล้วฉันเหนื่อย นี่ มันก็จะมีเวลาดูวันที่นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 25 บ่าย 3มีเวลาตรงอยู่ เราต้องการให้ปรับไปที่หน้าบ้าน ก็จะนี่ ระหว่าง หน้าบ้าน อันนี้มันเยอะไป ลงมา ก็จะเห็น อันนี้คนเข้ามาขึ้นบ้านอะไรอย่างนี้ เราเอาตรงนี้เนาะ โอเค กว่าจะได้ก็ตื่นเต้นดี สนุกดี เดี๋ยวถ้าเราจะดูรูปใช่ป่ะ สมมุติเราเปิด อันนี้ปุ๊บ ห้องรับแขกของเรา นี่เรานั่งอยู่ใช่ไหม นี่เลียวเลยนะ ขาขยับกระดกกระเดกกระดกกระเดก แล้วเราก็เลือกแบบติดตามอัจฉริยะ ถ้าเราเดินไปเดินมาใช่ป่ะ เขาก็จะเดินตามเราไปด้วย กล้องมันก็จะหมุนตามเรา แล้วถ้าเราจะดูย้อนหลังให้กดปุ่มนี้ นี่ก็คือเขาอัดแล้วใช่ป่ะ แล้วก็ดูกดเลื่อนมาอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นภาพย้อนหลังเห็นป่ะ ย้อนเวลากลับไป ก็คือให้ดูแม่ตรงเนี้ย เนี่ยมันก็จะดู ย้อนหลัง ให้ดูตรงเนี้ยมันก็เดิน เนี่ยมันเดินอยู่ ใช่ป่ะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ นี่ไงมันมี <laughs> งงอยู่ เห็นป่ะ กด น่าจะกดได้ นี่กดเพย์ป่ะ ใช่ไหม มันย้อนมาวะ ก็นั่นแหละ ดูจากตรงเนี้ย นี่ตั้งแต่แรกใช่ป่ะ เราก็จะเห็นตอนนี้มันคือ เวลา บ่าย 3:55 อันนี้มันเป็นบ่าย 3:43ก็คือมันย้อนหลังดูย้อนหลังอยู่ มีเวลาแล้วก็การเคลื่อนไหว บาร์ตัวนี้มันก็จะค่อยๆขยับ เนี่ย เสร็จแล้วถ้าเราจะดู รูป ใช่ป่ะ เราก็กดตรงนี้ อ้าว ไม่ใช่แล้ว หายไปไหน เราก็กดที่ชั้นนี่ ตรงนี้ ก็จะมีอัลบั้มอยู่ ก็กดอัลบั้ม อันนี้ก็ที่เรากดอัด มันอัดได้ด้วยนะ อันนี้ก็คือที่เราถ่ายนะ เสร็จแล้วเราก็กลับไป เราก็ไปดูที่เราอัดยังไง เราไปดูที่เรา ดูที่อันนี้ของเราก่อนนะ ปุ๊บ นี่ เห็นป่ะ นี่คือเนี่ย เรา มันเห็นป่ะ มันหนีเรา มีการเคลื่อนไหว มันไม่เห็นเรา ตุ้ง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 เห็นเรายัง <laughs> มันไม่ขยับกลับมา นี่มาแล้ว มันมาแล้ว มันเคลื่อนไหวตามเราใช่ป่ะ เราก็กดวิดีโอตรงเนี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นอัด เสร็จแล้วเราก็ต๊อปมัน มันก็จะมีภาพขึ้นมา แล้วเราก็ไปดูที่กดตรงกลับไปออกไป กดออกไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาที่ฉัน เสร็จแล้วเราก็ไปที่อัลบั้มเราปุ๊บ มันก็จะมีวิดีโอที่เราอัดเมื่อกี้นี่ไง แล้วก็เพย์ดู นี่เนี่ย นั่นแหละตามนั้นมันอัดได้ด้วยแล้วกลับไป back กลับไป แล้วก็กลับไป เอาเฮ้ยไปไกลเลย ก็เข้าใหม่ แล้วกด นี้ นี่ก็จะ real time ที่เราอยู่ ถ้าเราอยากฟังเสียงก็กดเปิดเสียงมันก็จะมีเสียง ที่กล้องมันส่งมาให้ นะกังวานเลยแล้วก็ปิดอันนี้ถ้าเราอยากตะโกนแล้วก็กด ฮัลโหล ฮัลโหลเนี่ย มันก็จะมีเสียงมาจากกล้องของเรา ได้อยู่ เนาะเราใส่ memory ไว้16 กิก นี่โอเคแล้วกลับไป กลับ back back มันมีเตือนด้วยนะมันก็ส่ง มาเตือน นี่เห็นป่ะ แล้วกดดูเนี้ย ก็กลับมา ก็ลองดูอันนี้มันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะใช้ได้ ใครที่สนใจก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วมาดูเจ๊รีวิวอีกนะจ๊ะอันนี้ก็รีวิวกล้องวงจรปิดในบ้านซึ่งใช้โป๊ไฟในบ้านเลย นู่นตามนั้นมันอยู่ในนั้นเห็นป่ะ ก็ไม่ต้องแบบตอบโป๊ะไฟอะไรเงี้ยก็น้องแอบอยู่ ถ้าใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเจี๊ยบรีวิวนะจ๊ะบ๊ายบาย